รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยค่ะ
แฮปปี้ซีซั่นฤดูแห่งความสุข สนับสนุนรายการโดย ไอคอนสยาม สยามพารากอน สยามเซ็นเตอร์ สยามดิสคัฟเวอรี่ CP RAM Coffee Degree Mix น้ำปลาร้าแม่ไพลินจ่าวิรัตปันสุข
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Happy Season ฤดูแห่งความสุข วันนี้เฟรนช์ฟรายรินฐาอัจฉริยะวัฒนกุลมาเจอกับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เรามาเจอกันแบบนี้บรรยากาศสบายๆ ท่ามกลางคาเฟ่สายธรรมชาติที่เมืองทองธานี ชื่อว่า 10cc ค่ะ ใครที่ชอบคาเฟ่สายธรรมชาติ มีสีเขียว มีมุมสวยๆ ให้ถ่ายรูปแบบนี้ห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับข่าวแรกในวันนี้เรายังอยู่กันในบรรยากาศของวันยาเสพติดโลก จะพาคุณผู้ชมไปดูความเคลื่อนไหวของมูลนิธิรักไทย ที่เขาร่วมกับภาคีเครือข่าย จัดสัมมนาขึ้นค่ะ หัวข้อเรื่องประมวลกฎหมายยาเสพติดปี 2564 ลดความรุนแรงจากสารเสพติดค่ะ
ช่วง Happy Box สุขแกะกล่อง
มูลนิธิรักไทยร่วมกับภาคีเครือข่ายโครงการยุติปัญหาวัณโรคและโรคเอดส์ด้วยชุดบริการ RRTTPR 2021-23 ในกลุ่มประชากรผู้ใช้สารเสพติดด้วยวิธีฉีด จัดประชุมสัมมนาเนื่องในวันยาเสพติดโลกประจำปี 2565 เรื่องประมวลกฎหมายยาเสพติด ปีพุทธศักราช 2564 และการลดอันตรายจากสารเสพติด
คนที่ใช้ยาเสพติดทุกคนเนี่ยหนึ่งไม่ได้ติด นะไม่ได้เป็นลักษณะของ addiction แต่เป็นลักษณะของการเสพนะบางทุกวันนี้ก็มีการใช้ยาเสพติดใช้กันแพร่หลายมาก การติดยาจะทำให้เกิดโทษกับร่างกายนะฮะซึ่งตรงนี้เราเป็นสิ่งที่เราจะประชุมวันนี้เราก็คาดหวังว่า ให้กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยให้ออกมาเป็นนโยบายว่าบำบัดและฟื้นฟูแล้วเนี่ยต้องมีการลดอันตราย โดยที่มองว่าการบำบัดเนี่ยรักษาเนี่ยมันแยกจากการลดอันตราย และก็รวมถึงยาเสพติดทุกชนิด เช่นกัญชาทุกวันเนี่ย เราให้ใช้แล้วเนี่ยเขาไม่ต้องบำบัดแล้ว แต่การลดอันตรายยังสำคัญมาก
ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเกี่ยวกับการดำเนินงานทางด้านยาเสพติดในประเทศไทย ตามอำนาจของประมวลกฎหมายที่ได้ระบุให้กระทรวงสาธารณสุข เป็นผู้นำในการบำบัดฟื้นฟูผู้ใช้ยาเสพติด รวมถึงหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องตามบทบาทหน้าที่ที่รับผิดชอบ ในการดูแลจัดการผู้เสพผู้ติดยาเสพติดของประเทศค่ะ
ส่วนกิจกรรมที่ 2 น่าสนใจไม่แพ้กันนะคะ โดยเฉพาะน้องๆ นักเตะของไทยต้องฟังให้ดีค่ะ เพราะว่าล่าสุดมีความร่วมมือกัน ระหว่างกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติ และสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ที่จัดโครงการ Grow Together ให้โอกาสเยาวชนไทยได้เติบโตภายใต้มาตรฐานของฟีฟ่าค่ะ
กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติร่วมกับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์เปิดตัวโครงการ Grow Together ปฐมบทใหม่เพื่อฟุตบอลไทยสู่ความยั่งยืน ภายใต้การควบคุมมาตรฐานของสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติ ผ่านการวิจัยและประสานงานระหว่างฝ่ายพัฒนาเทคนิคของสมาคม ซึ่งนับเป็นความร่วมมือครั้งประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเป็นแห่งแรก กับการจัดวางโครงสร้างการพัฒนานักกีฬาฟุตบอลเยาวชนทั้งระบบค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยข้อตกลงของเรากับฟีฟ่าเนี่ย เราใช้ตัวฟุตบอลเป็นโมเดลนะคะเพราะว่าเนื่องจากฟีฟ่ามีความเข้มแข็งมีความแข็งแรงแล้วทั้งอำนาจเงินทั้งอำนาจในการปกครองสมาชิกทั่วโลกนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเราใช้ฟีฟ่าโมเดลแต่จริงๆลึกๆของเราเนี่ยเราก็เจรจากับฟีฟ่าว่าขอไอ้ที่อยู่ทำไม่ว่าจะเป็น AI ไม่ว่าจะเป็นผลการทดสอบอะไรต่างๆเราอยากจะมาใช้กับมวยไทยนะคะกับกีฬาอื่นๆโดยเฉพาะมวยไทยเป็นของคนไทยทำไมเราไม่สร้างให้มันยิ่งใหญ่แบบฟีฟ่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เป็นโมเดลที่เราจะเอามาช่วยเพราะจะเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยมีค่ายมวยมากเลยแต่ไม่มีการ list ว่ามันอยู่ตรงไหนเป็นยังไง นี่คือข้อตกลงกับฟีฟ่าซึ่งเราขอฟีฟ่าเลยว่าขอเป็นเหมือนลิขสิทธิ์ที่เราจะขอข้อมูลนี้แล้วก็ระบบเนี้ยนะคะถ้า work เราจะมาใช้กับมวยไทยด้วย
ถือเป็นความร่วมมือครั้งประวัติศาสตร์อย่างแท้จริงค่ะ เพราะมีการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาประยุกต์ใช้ เพื่อสานต่อความฝันของเด็กไทย ให้ประสบความสำเร็จ และเกิดการพัฒนาวงการฟุตบอลไทยด้วยมาตรฐานใหม่ ที่ได้รับการรับรองจากองค์กรฟุตบอลระดับโลกด้วยค่ะ
พูดถึงยานยนต์ที่คนไทยคุ้นหูกันเป็นอย่างดีหนึ่งในนั้นนี่ต้องชื่อนี้เลยค่ะ Honda เดี๋ยววันนี้เฟรนช์ฟรายจะพาไปดูภาพบรรยากาศงานแถลงข่าว ที่เขาพาไปบุกถึงโรงงาน Honda ในประเทศไทยเลยละค่ะ
บริษัทไทยฮอนด้าจำกัดประกาศความสำเร็จในการผลิตเครื่องยนต์อเนกประสงค์ครบ 45 ล้านเครื่อง ตอกย้ำมาตรฐานที่ทั่วโลกให้การยอมรับในฐานะฐานการผลิตเครื่องยนต์อเนกประสงค์ฮอนด้าที่ใหญ่ที่สุดในโลก และผลิตได้เร็วที่สุดในโลก พร้อมวางแผนรุกตลาดในประเทศด้วยช่องทางการจัดจำหน่ายและบริการหลังการขายแบบครบวงจร ที่ตอบโจทย์ผู้บริโภคชาวไทยอย่างแน่นอนค่ะและที่สำคัญด้วยเทคโนโลยีและการควบคุมคุณภาพที่มีประสิทธิภาพสูงของไทยฮอนด้าทำให้ได้รับการยอมรับจากทั่วโลกจนสามารถส่งออกเครื่องยนต์อเนกประสงค์ไปจำหน่ายมากถึง 53 ประเทศ ทั้งในทวีปยุโรป อเมริกา และอีกหลายประเทศ รวมเป็นจำนวนสะสมมากถึง 39 ล้านเครื่อง คิดเป็น 93% ของสินค้าที่ไทยฮอนด้าผลิตได้ทั้งหมดซึ่งถือเป็นความภาคภูมิใจของไทยฮอนด้าที่ทำให้ตลาดโลกยอมรับสินค้าที่ผลิตโดยฝีมือคนไทย และไทยฮอนด้าจะยังคงมุ่งมั่นพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ตอบโจทย์การใช้งานของผู้บริโภคอย่างต่อเนื่องค่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวค่ะ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน เรายังมีสาระน่าสนใจให้ได้ติดตามกันใน Happy Season ฤดูแห่งความสุขพักครู่เดียวค่ะ
สนับสนุนโดย Coffee Degree Mix
กลับเข้าสู่รายการ Happy Season ฤดูแห่งความสุขค่ะ วันนี้แฟนไฟจะพาไปบุกถิ่น GI ไปกันที่ลพบุรี ที่นี่ไม่ได้ดังเรื่องลิงอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าเขายังมีกระท้อนที่ขึ้นชื่อว่าอร่อยที่สุดในโลกเลย แล้วก็จะพาไปดูโรงงานผลิตดินสอพองที่ลพบุรีพร้อมไหมคะ ไปกันเลยค่ะ
ช่วง Happy Rewards สุข Reward
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะครับถ้าพูดถึงจังหวัดนี้คุณผู้ชมหรือว่าทุกท่านเนี่ยเขาจะนึกถึงลิงฝูงใหญ่ใช่ไหมครับแต่ต้องบอกก่อนวันนี้เราพักเรื่องลิงกันไปก่อนนะผมมาทีไรเนี่ยจะต้องพบกับผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือว่า GI นั่นเองและวันนี้เนี่ยผมพาคุณผู้ชมเนี่ยมาพบกับถึง2ผลิตภัณฑ์เลยผลิตภัณฑ์แรกเนี่ยเป็นผลไม้ครับเดากันออกไหมครับว่าที่ลพบุรีนี่มีผลไม้อะไรอร่อยติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนึกไม่ออกใช่ไหมผมบอกเลยก็ได้นะครับนั่นคือกระท้อนตะลุงนั่นเองครับซึ่งต้องบอกว่าได้รับการกล่าวขานว่าเป็นกระท้อนที่อร่อยที่สุดในโลกเลยโอ้โหสุดยอดมากนะครับอีกหนึ่งอย่างนะครับผมนั่นคือผลิตภัณฑ์ดินสอพองลพบุรีนะครับสองผลิตภัณฑ์นี้จะเด็ดขนาดไหนตามผมมาเลยครับคุณผู้ชม
ผมเริ่มมาทำสวนนี้เมื่อ 8 ปีที่แล้ว ตำบลตะลุงเนี่ยเป็นแหล่งที่ปลูกกระท้อนเยอะที่สุด และเป็นกระท้อนที่อร่อยที่สุด มีชื่อเสียงที่สุด เมื่อไม่นานเนี่ยมีกรมทรัพย์สินทางปัญญาที่ว่ามาส่งเสริมให้เป็น GI นะครับว่าเป็นแหล่งบ่งชี้ว่ากระท้อนของตำบลตะลุงโพกต้นงิ้วลาย เป็นกระท้อนที่อร่อยที่สุดในประเทศไทย คือกระท้อนตะลุงนะครับ ลูกกลมแป้น เปลือกบางรสหวานเนื้อปุย หวานสะดุ้งต้องกระท้อนตะลุงนะครับตำบลตะลุงเนี่ยเป็นตำบลที่ปริมาณน้ำฝนน้อย ฝนตกที่อื่นในลพบุรีฝนตกแต่มาถึงตะลุงแล้วฝน ตกน้อยเลยทำให้กระท้อนตะลุงเนี่ยมีรสชาติหวานกว่าที่อื่นเป็นความภาคภูมิใจของคนตำบลตะลุงนะครับมีสินค้าที่ว่าเป็น GI นะครับเป็นของตำบลเลยคือกระท้อนเนี่ยครับก็เพิ่มมูลค่าให้กระท้อนพอขึ้นตา GI ราคาก็ของกระท้อนตะลุงเนี่ยจะได้ราคาสูงกว่าที่อื่นมันบ่งบอกถึงคุณภาพรสชาติดี
โอ้โหมีชื่อเสียงคุณภาพขนาดนี้ครับลุงโทมครับพาผมพาคุณผู้ชมไปดูกระบวนการผลิตหน่อยได้ไหมครับว่าทำยังไงบ้าง
ครับผม
นะครับอยู่ทางไหนครับลุงโทมครับ
อยู่ทางนู้นครับ
อ่ะไปกันเลยครับคุณผู้ชมครับ
กระท้อนเนี่ยมันต้องห่อทุกลูก ถ้าไม่ห่อแมงวันทองก็จะมาเจาะ
โอ้โห
พอสุกแล้วก็จะเป็นหนอน
นี่มันตัวดีเลยศัตรูพืชเนี่ยตัวร้ายกาจเลยนะแมงวันทองเนี่ยนะลุงโทม
ปัญหาโรคแตกของชาวสวนเลยครับแล้วมาดูที่เราห่อไว้ครับ
นี่ต้นนี้ใช่ไหมฮะ
ครับผม
นี่ต้นนี้ฮะคุณผู้ชมถึงแล้ว ลุงโทมผมสงสัยว่าเราต้องใช้ถุงห่อกระดาษนี้ที่เป็นแบบกระดาษใช้แบบพลาสติกได้ไหม
ครับ เขาจะใช้ถุงกระดาษเป็นถุงปูน ถ้าเป็นใช้กระดาษหนังสือพิมพ์โดนฝนมันก็จะยุ่ย
อ๋อ อ๋อ
ถุงปูนพวกนี้มันจะทนฝนได้ทั้งฤดูกาลครับครับการห่อมันก็จะได้ผิวสวย
อ๋อ โอ้โห คุณผู้ชมดูสิ โหลูกใหญ่มากผิวสวยจริงๆนะ
ผิวสวยครับ
ดูสิ
อันนี้เป็นปุยฝ้ายพื้นบ้าน
อื
เปลือกจะบาง
ม ครับครับ
เนื้อจะหวานหวานสะดุ้งกระท้อนตะลุงครับผม
อ๋อหวานสะดุ้งกระท้อนตะลุง
วะ ตะลุงครับเราจะห่อประมาณกุมภา
ครับ
มีนาเมษาพฤษภามิถุนาเราจะห่อประมาณ3 เดือน มันจะออกดอกประมาณนั้นเราจะห่อประมาณเดือนกว่า
ครับผม ครับผมนี่คือเทคนิคเลยนะ
ปีนี้ที่สวนเราห่อไปประมาณ
ฮะ
6,000 บางสวนใหญ่ๆห่อเป็นหมื่นหลายๆหมื่นครับ
<laughs> โอ้ครับครับครับ
สวนเราเนี่ยเป็นกระท้อนสวน แรกของจังหวัดลพบุรีที่ได้รับรองใบรับรอง Organic Thailand จากกรมวิชาการเกษตรด้วยครับ
ครับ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 
ใช่ครับ
อ๋อเป็นออร์แกนิกด้วย
ออร์แกนิกด้วยแล้วก็เป็นมีใบรับรอง GI ด้วยครับผม
เพราะฉะนั้นผู้บริโภคเนี่ยนะครับปลอดภัยต่อสารเคมีแน่นอนเนาะ
ครับ แน่นอนครับวิธีการเก็บเราก็จะมาดูอย่างนี้ครับ อย่างชาวสวนเก่งๆเขาก็จะมาบีบดูคลำดูครับถ้ารู้สึกนิ่มนิดๆก็คือจะสุกเหลือง
ครับ อ๋อใช้วิธีการบีบเนาะสัมผัสเอา
ครับผม
ไม่ต้องแกะห่อมาดู
บางคนเก่งๆก็ไม่ต้องแกะ
คุณผู้ชมมาลองแกะดูพร้อมกันนะนี่อันนี้พอได้แล้วเนาะพี่ธมเนาะ
พอได้แล้วครับพอได้ครับลองแกะ
นี่มาดูนะฮะ นะ5 4 3 2มาดูกันครับโอ้โห สวยเลยทีเดียว โอ้โห ไม่น่าเชื่อครับคุณผู้ชมเบี้ยวครับ โอ้โห อร่อยอะ คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าดินสอพองเนี่ยนะครับสามารถนำไปทำเป็นเครื่องสำอางด้วยนะผมเองก็เพิ่งรู้เหมือนกันรู้แต่ว่าปีปีหนึ่งเนี่ยเอาไปแปะแก้มสาวๆในช่วงสงกรานต์แล้วก็ไม่ได้แปะนานแล้วด้วย3 ปีแล้วด้วยมั้งเนี่ยเพราะฉะนั้นวันนี้มาถึงถิ่นนะดินสอพองลพบุรีจะพาคุณผู้ชมนะมาเห็นกับตาเลยกับผลิตภัณฑ์ที่กำลังจะได้รับการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ดินสอพองลพบุรีตามผมมาเลยครับ ป้าน้อยครับช่วยเล่าเรื่องราวความเป็นมาของสถานที่นี้ให้ฟังหน่อยครับ
คือดินนี้มีมาตั้งแต่ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์ลูก
อ๋อครับครับ
เพราะว่าท่านเอาเข้าไปทำยาโอสถพระนารายณ์
ครับครับ
ค่ะ ก็เลยสืบทอดกันต่อๆมา คือขุดในบริเวณหลังบ้านเนี่ย เอาขึ้นมาทำพอต่อมากรมชลเริ่มอนุรักษ์ให้ชาวบ้านได้มีอาชีพ
อืม
ต้องไปตักดินในที่ที่เขาไม่ทำมาหากินคือเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาอะไรเงี้ย
อ่าครับ
แต่อยู่ในตำบลของเราเราก็เลยไปตักดินขาวตัวเนี้ยขึ้นมาทำ
ครับ ครับถาดนี้ครับป้าน้อยคุณผู้ชมอันนี้น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีสำหรับเวลาเราเล่นสงกรานต์ก็ดีหรือว่าทำกิจกรรมรับน้องใหม่หรือเล่นกิจกรรมเล่นเกมอะไรสนุกสนาน
จ้ะ
แล้วก็จะเอามาละลายน้ำบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าผมอยากให้ป้าน้อยพาผมพาคุณผู้ชมไปดูขั้นตอนกว่าที่เขาจะมาเป็นดินสอพองลพบุรีเนี่ยมันต้องมีขั้นตอนอะไรบ้างพาไปหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
โอเคป่ะคุณผู้ชมตามมาเลยครับ ป้าน้อยครับนี่คือวิธีการอะไรครับเนี่ย
ที่เราจะกองดินลูกเพื่อดูดน้ำใสออกจากบ่อดินลูก
โอ้ โห เรียกว่า handmade ฮะคุณผู้ชมดูสิหลังจากนี้หลังเป็นดินแบบนี้แล้วยังไงต่อครับป้าน้อย
เราก็นำไปขึ้นรูปคือหยอด แต่ณปัจจุบัน คือประยุกต์ขึ้นมาถึง 90 ดอกอะลูก
ครับครับครับโอ้ที่อื่นมีทำไหมครับ
ออกครั้งหนึ่งอะค่ะ ไม่มีค่ะ เพราะดินสอพองมีแค่จังหวัดลพบุรีที่เดียวและเป็นหนึ่งเดียวในโลกค่ะใช่ค่ะ
หรอ โอ้โหผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพขนาดนี้และกำลังจะได้รับการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือว่า GI ด้วย
จ้ะ
อยากได้ดินสอพองลพบุรีต้องซื้อที่ไหนยังไงครับ
ถ้าจะซื้อผลิตภัณฑ์หรือว่าตัวดินมาที่หมู่บ้านเราได้เลยค่ะ หมู่บ้านหินสองก้อนค่ะ
จังหวัดลพบุรีนะคุณผู้ชมนะ
จ้ะ
กรมก็อยากจะฝาก ถึงผู้ประกอบการ GI ของเรานะคะว่าให้มุ่งเน้นการคงไว้ซึ่งมาตรฐานสินค้านะคะแล้วก็กระบวนการผลิตเพราะว่าอันนี้เป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เศรษฐกิจในระดับชุมชนนะคะยั่งยืนนะตลอดไป นะคะซึ่งเมื่อคุณควบคุมมาตรฐานแล้วนะคะได้รับอนุญาตให้ใช้ตราสัญลักษณ์ GI แล้วเนี่ยก็จะมีสิทธิประโยชน์อื่นๆตามมาด้วยนะคะนอกเหนือไปจากเป้าหมายสำคัญก็คือความไว้วางใจจากผู้บริโภคแล้วเนี่ยก็มีกิจกรรมที่กรมจัดขึ้นเป็นประจำสม่ำเสมออยู่แล้วนะคะที่จะส่งเสริมผู้ประกอบการของเราที่มีสินค้าได้มาตรฐานตามที่ขึ้นทะเบียนไว้ไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมให้มีบรรจุภัณฑ์ที่ทันสมัยสามารถดึงดูดผู้บริโภคได้ดีขึ้นนะคะมีการส่งเสริมให้ไปจดทะเบียนในต่างประเทศนะคะเพื่อขยายตลาดออกไปนะคะตลาดไทยเองเนี่ยก็ 60-70 ล้านคนโดยประมาณนะคะจริงๆแล้วมันมีตลาดโลกที่รองรับอยู่นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับศักยภาพในการผลิตนะคะบางอย่างเนี่ยก็ต้องยอมรับจริงๆค่ะว่าหมดจากการบริโภคในประเทศแล้วนะคะไม่มีเหลือให้ส่งออกแต่ผู้ประกอบการที่มีรวมกลุ่มเข้มแข็งนะคะแล้วก็มีพื้นที่การผลิตขนาดใหญ่เนี่ยท่านก็มีโอกาสนะคะที่จะขยายตลาดไปยังต่างประเทศได้ขอเพียงอย่างเดียวค่ะการทำธุรกิจอย่างยั่งยืนเนี่ยคุณภาพก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะซึ่งก็ขอสนับสนุนเป็นกำลังใจให้ด้วยกับผู้ประกอบการ GI ของเราค่ะในเรื่องของการควบคุมคุณภาพ
คุณผู้ชมครับสิ่งบางสิ่งเนี่ยเราก็ไม่ได้นึกนะครับว่ามันจะอยู่ในที่ที่เราไม่คาดฝัน การรักษาปรับปรุงและพัฒนาที่มีมาอย่างต่อเนื่องจากอดีตสู่ปัจจุบัน บวกกับธรรมชาติและมนุษย์ที่มีความสัมพันธ์ร่วมกันมาอย่างยาวนานทำให้เกิดสิ่งพิเศษนี้ขึ้นอย่างกระท้อนตะลุงและดินสอพองลพบุรีครับสำหรับครั้งหน้าผมและกรมทรัพย์สินทางปัญญาจะพาคุณผู้ชมนะครับไปพบกับผลิตภัณฑ์ที่ได้ขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ผลิตภัณฑ์ไหนเป็นอย่างไร ติดตามกันด้วยนะครับ ต้องบอกว่าสนุกน่าสนใจไม่แพ้ครั้งนี้เลยแหละครับสำหรับวันนี้เหมือนเดิมครับหมามาทีหลังขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
โอ้โฮ บุกถิ่น GI สุดยอดมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมเชื่อได้ว่ายังมีอีกหลายพื้นที่เลยที่ได้รับมาตรฐาน GI ไปแต่ว่าวันนี้พาไปที่ลพบุรีกันก่อนได้ยินชื่อของกระท้อนตะลุงมาสักพักแล้วแหละชมภาพอย่างเดียวคงไม่รู้ว่ารสชาติจะอร่อยจริงๆเป็นระดับโลกเหมือนที่เขาบอกหรือเปล่านะคะเดี๋ยวมีเวลาเฟรนช์ฟรายจะต้องไปอย่างแน่นอนรวมทั้งดินสอพองด้วยเห็นขาวๆแบบนี้นะเพิ่งรู้ว่าเขาทำแบบนี้เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนนะคะช่วงหน้ามาติดตามสาระที่น่าสนใจกันต่อค่ะ
สนับสนุนโดย น้ำปลาร้าแม่ไพลินจ่าวิรัตปันสุขจ่าวิรัต
คำศัพท์ภาษาจีนที่นำมาฝากกันคือคำว่าดูแลสุขภาพกันด้วยนะ พูดแบบนี้ค่ะ 多多保重 อีกครั้งหนึ่งค่ะ 多多保重多多แปลว่าเยอะๆ 保重คือดูแลรักษาใช้กับดูแลรักษาสุขภาพนะคะ请多多保重อย่าลืมเอาภาษาจีนไปใช้กันด้วยที่สำคัญ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่สวยๆค่ะ ร้าน 10cc ที่เมืองทองธานีนนทบุรีมาแวะกันได้ รายการ Happy Season ฤดูแห่งความสุขหมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้เฟรนไฟลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ 再见。
พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรทรงมีพระราชจริยวัตรยึดมั่นเรื่องการมัธยัสถ์อดออมมาตั้งแต่ครั้งยังทรงพระเยาว์ตามหลักคำสอนของสมเด็จพระบรมราชชนนีแม้ทรงเจริญวัยขึ้นก็ยังทรงประพฤติปฏิบัติเช่นนั้นอยู่ดังเหตุการณ์ในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2493 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เสด็จพระราชดำเนินออกจากนครโลซาน ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เพื่อเสด็จมาร่วมในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ ในการเสด็จนิวัตประเทศไทยในครั้งนั้น คณะรัฐบาลได้กราบบังคมทูลเชิญเสด็จโดยเครื่องบินเป็นพระราชพาหนะ เพื่อให้รวดเร็วทันกำหนดพระราชพิธีถวายพระเพลิง แต่พระองค์มีพระราชประสงค์ที่จะเสด็จพระราชดำเนินด้วยเรือเป็นพระราชพาหนะ เนื่องจากมีพระราชดำริว่า ขบวนเสด็จพระราชดำเนินในครั้งนี้ มีพระประยุรญาตและข้าราชบริพารติดตามเสด็จเป็นจำนวนมาก หากเสด็จโดยทางเครื่องบินเป็นพระราชพาหนะ จะเป็นการสิ้นเปลืองงบประมาณแผ่นดิน ซึ่งรัฐบาลได้จัดถวายค่าเดินทางนั้นเป็นอันมาก โดยใช่เหตุแม้ว่าในการเสด็จพระราชดำเนินโดยเรือนั้นจะต้องใช้ระยะเวลานานเป็นแรมเดือนก็ตาม ต้องทนอยู่ในเรือเดินสมุทรท่ามกลางท้องทะเลอันเวิ้งว้าง ชวนให้น่าเบื่อหน่าย แต่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรก็ทรงเสียสละพระวรกาย ทนต่อความเบื่อหน่ายนี้ได้ เรื่องนี้แม้จะดูเล็กน้อยในสายตาของคนทั่วไป แต่ยิ่งใหญ่ในฐานะพระประมุขของประเทศ เพราะพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรมีพระราชประสงค์จะประหยัดค่าใช้จ่าย อันเกิดจากภาษีของพสกนิกร